สวัสดีครับ สวัสดีข่าวด่วนข่าวด่วนนะครับ <coughs> ข่าวด่วนข่าวใหญ่เลยนะพี่ครับนะ สายข่าวนะครับ รายงานมาและค่อนข้างที่จะเป็นไปในแนวนี้ อีดำละครับหลังบ้านขอโทษ ครับ ผู้ช่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ย้ำนะครับทำไมเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเล่านิทานให้ฟัง ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ FC ครับ ตอนนี้นะครับนะ ผู้ใหญ่ใจดีครับที่มีเงินนะครับ ของอีดำนะครับ หลังบ้านนะครับนะกำลังแบบโอ้โหจ้าละวันกันเลย เพื่อที่จะให้ จอร์ดนะครับ เพื่อที่ให้จอร์ดกับ แจ๊ะนะครับ คืนดีกัน เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเอาไปเล่น นะครับ งานนี้ครับจะมีการจูบปากหรือไม่มีการจูบปากกัน รอติดตามกัน กูดูทรงและอาหารเม็ดต้องมา ผมดูทรงแล้วว่าอาหารเม็ดต้องมา เพราะคนอย่างจอร์ดไม่มีศักดิ์ศรี ได้เงินก็เอา ได้นู่นได้นี่ก็เอา นะครับ สายข่าวและสายข่าวรายงานมา สายข่าวรายงานมาสายข่าว สายเอาหมูเอาว่าไงลูกว่าไงลูก ว่าไงลูก หมู ไงลูก สายข่าวรายงานมานะครับ ว่านะครับ ตอนนี้ผู้ใหญ่กระเป๋าหนักนะครับกำลังจะเปย์อะไรบางอย่าง ให้สองคนกลับมาคืนดีกัน นะครับ แก้วนะครับ มันล้าไปแล้วนะครับ ก็แล้วแต่จอร์ดนะ ผู้ช่วยจอร์ด แล้วแต่ผู้ช่วยจอร์ดนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ทุกคนนะเขาอะนะ มันต้องมีศักดิ์ศรีจอร์ด นะครับ ไม่ใช่ให้เห็นผู้ใหญ่ใจดี ให้ตังค์นู่นให้ตังค์หน่อยก็จะกลับมาคืนดีก็แล้วแต่จอร์ดนะ ไม่ได้ว่า นะ และอีดำเนี่ยมันกลัว ไม่มีจอร์ดไม่ได้ อีดำเนี่ยมันกลัวเลยนะพี่ครับกลัวไงครับนะ จอร์ดกุมความลับไว้เยอะ ถ้าจอร์ดออกมาเปิดข้อมูล อีแจ๊ะเละ แจ๊ะเละ มันก็เลยต้องจูบปากกัน ผมคิดนะครับ แล้วก็สายข่าวมาสายข่าวรายงานมาแบบนี้ แล้วก็ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะสิ นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นกันอย่างนี้ น่าจะคุยกันหลังบ้านแล้ว ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดี นะครับ ทุ่มหนัก นะทุ่มหนัก น่าจะทุ่มให้กับจอร์ดหนัก เพื่อให้จอร์ดนะครับ ดีกับอีดำแจ๊ะ นะด้วยความที่ดำแจ๊ะเนี่ย มันก็รู้สึกไม่ดีแหละ นะ พูดด้วยอารมณ์แหละ หลังจากที่จอร์ดโพสต์เมื่อวานเนี้ยอีดำแจ๊ะมันคงสำนึกแหละ ว่ากูไม่เหลือใครแล้วจริงๆนี่วะ กูจะต้องเสียมึงไปใช่ไหม แล้วกูเสี่ยงไปแล้วมึงจะแฉกูไหม นู่นนี่นั่นไหม มึงจะเอาข้อมูลกูให้จระเข้ไหมทีนี้อีแจ๊ะก็เลยหลอน ก็เลยต้องคืนดีครับจริงๆผมมีแนวโน้มว่าจะคืนดีกันนะครับสายข่าวรายงานมา ค่อนข้างที่จะชัวร์เพราะว่า คนอย่างจอร์จเนี่ย ในฐานเรื่องนี้นะ เอาพิซซ่าให้ถาดหนึ่งก็คืนดีแล้ว จริง ว่าจอร์จเห็นแก่กิน อันนี้ผมวิเคราะห์นะไม่เกี่ยวช่องไหนนะผมวิเคราะห์ของผมแล้วก็สายข่าวรายงานมาแบบนี้ แรงข่าวผมนะครับนะคลื่นใต้น้ำนะครับผมพอที่จะทราบมานะครับนะแต่ถามว่าเมื่อวานเนี้ยทะเลาะกันจริงไหมทะเลาะกันจริง ไม่พอใจจริงแต่ตอนนี้นะครับมีผู้ใหญ่นะครับใจดีนะครับนะ เปย์ให้อย่างหนักเลยเพื่อให้กลับมาคืนดีกันเอาละครับพี่ครับงานนี้ก็รอติดตามชมครับ ก็แล้วแต่เขาผมก็ไม่ยุ่งหรอก นะ แล้วแต่เขา นะครับ ส่วนป้าถุงเนี่ยนะครับเรารู้บริบทอยู่แล้วนะครับนะ ว่าแกก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละแกไปไหนไม่ได้หรอกเพราะแกอยู่ใน FC แหละ ใช่ปะป้าถุงอะ ใช่ปะ แต่วันนี้นะครับนะ จูบปากกันแน่แต่อาจจะไม่ออกโซเชียล อาจจะไม่อะไรแต่หลังบ้านอาจจะดีกันแต่หน้าโซเชียลอาจไม่แสดงให้เราเห็น ไม่แน่นะอนาคตอาจจะต้องนั่งขับรถไปด้วยกัน อะไรไปด้วยกัน อีกนะครับนะไม่แน่เพราะว่าผู้ใหญ่อะเป๋าหนักกำลังดามใจอยู่ตอนนี้ แล้วได้ทราบข่าวมาว่านะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นผล นะ ค่อนข้างที่เป็นผล นะครับ คือจอร์จเนี่ยไม่ชอบป้าบาน ฟังให้ดีนะ จอร์จเนี่ยไม่โอเคกับป้าบานเลย นะ จอร์จเนี่ยเคยคุยกับแจ๊ะเรื่องป้าบานเนี่ย แล้วก็เคยคุยกับแจ๊ะเรื่องที่ตรงเนี้ย แต่แจ๊ะก็ไม่เคยฟังจอร์จส่งข่าวกับอีบานเล่นสุดท้าย จอร์จก็เลยออกห่างจากแจ๊ะ นะครับแล้วทีนี้นะครับนะก็ออกห่างมาเรื่อยจนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชลบุรี นะครับ ก็ทำให้แจ๊ะไม่พอใจอย่างหนักมันบวกกับอารมณ์ที่มันยังคุ้นๆกันอยู่ นะครับกับเหตุการณ์เมื่อวานก็เลยต้องฉะกัน สุดท้ายตอนนี้จะจูบปากกัน นะเพราะว่าคนอย่างจอร์จไม่มีศักดิ์ศรี พูดง่ายๆสุภาษิตฉันว่าเงินมาผ้าหลุด นะเงินมาผ้าหลุด อันนี้เราก็ต้องติดตามกันนะครับว่ายังไงเงินมาผ้าหลุด จริงไหมจอร์จ จอร์จคนสวย นะเพราะฉะนั้น FC ครับ จูบปากกันอยู่แล้วนะครับหลังบ้านนะครับแต่หน้าโซเชียลคงจะไม่อะไรกันหรอก แต่ว่าหลังบ้านคงจะคุยกันอะไรกัน นะอีดำคงจะขอโทษได้ข่าวว่าดำขอโทษ ผมไม่รู้ดำขอโทษจริงไหมคนอย่างนี้ไม่เคยขอโทษใคร พ่อแม่มันจะไม่ขอโทษเลย นะครับ จริงป่ะ แล้วจอร์จเป็นใครที่แจต้องขอโทษ จริงไหมครับ จอร์จเป็นใครที่แจ๊ต้องขอโทษแต่ว่าตอนนี้ครับนะผู้ใหญ่กระเป๋าหนักนะครับพยายาม ทำให้สองคนที่จับมือกันก็รอดูครับก็จะจับมือก็ดีครับแล้วแต่นะครับนะ จับมือเรื่องของพวกคุณ แต่ผมบอกไว้เลยว่าใครอยู่ใกล้อีแจ๊ะ พังหมดโดนหมด นะ ใครอยู่ใกล้แจ๊ะโดนหมด นะฝากถึงจอร์จนะ ช่างศอกกำลังจะโดนนะ ช่างศอกกำลังจะโดนถ้าจอร์จจะเข้าไปหาแจ๊ะ ต้องตัวสะอาดนะ ถ้าจอร์จตัวไม่สะอาดจอร์จโดนแคะกระโคงโอ้โห นิทานเรื่องนี้แม่งเล่ายากชิบหายแล้วชื่อแต่ชื่อ นะแจ๊ะจอร์จแคะโคง นะ งานนี้ก็นะครับนะก็รอติดตามชมครับว่ามันจะออกมาแผนไหนมันจะยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไป นะครับจะออกมาอะไรยังไงก็ ว่ากันไปนะทุกคน แต่สายข่าวรายงานมาว่าจะจูบปากกันแล้วครับ คนอย่างพวกนี้นะครับไม่มีศักดิ์ศรี จริง นะครับ คนอย่างพวกนี้ศักดิ์ศรีไม่มีอะไรสิครับ นะ เอาศักดิ์ศรีนี่มาเงินมาก็เรียบร้อยแล้ว จอร์จเงินมาก็เรียบร้อยแล้วจริงผู้ใหญ่ใจะดีเปย์ให้ก็เรียบร้อยแล้วดามใจก็เรียบร้อยแล้ว จริง พูดถูกไหมล่ะ เออถูก รู้นิสัยเรารู้กันอยู่ผมรู้หมดแหละนิสัยจอร์จเป็นไง นะครับทำทีนั่นก็เมื่อวานเนี่ยมันทะเลาะกันจริงแต่วันนี้ผู้ใหญ่ให้เงิน ก็กลับมาดีกันจูบปากกันจบโอเคไหมนิทานนี้